สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่หลายคนสนใจนะครับเอ่อโครงการ Digital Wallet เฟส สาม ที่ล่าสุดเนี้ยรัฐบาลประกาศชะลอออกไปก่อน
ค่ะ แบบไม่มีกำหนดด้วยนะคะ จากเดิมที่ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างใหญ่เลย คือจะแจก หมื่น บาทให้ประชาชนราวๆ ห้าสิบ ล้านคน
ใช่ครับ ก็เพื่อหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยทีเดียว
อืม แต่มันก็เป็นโครงการที่เอิ่มมีเสียงวิจารณ์ มีข้อกังวลตามมาตลอดทางเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องว่าเอ๊ะมันจะกระตุ้นได้จริงแค่ไหน
ครับ แล้วก็เรื่องภาระการคลังด้วยใช่ไหมครับว่าจำเป็นต้องทำแบบทั่วหน้าหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ประเด็นพวกนี้มีคนพูดถึงเยอะมาก
วันนี้เราลองมาไล่เรียงกันดูหน่อยครับว่า เบื้องหลังการตัดสินใจชะลอครั้งนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วเอ่อมีมุมมองข้อเสนอแนะ หรือเสียงสะท้อนจากใครยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ เราอ้างอิงจากหลายแหล่งข้อมูลเลยทั้งบทวิเคราะห์ ข้อเสนอฝ่ายค้าน ผลสำรวจ แล้วก็รายงานข่าวต่างๆด้วย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มที่เหตุผลจากทางรัฐบาลก่อนเลยไหมครับ
ค่ะ ทางคุณพิชัยชุนหัววชิระที่เป็นรองนายกแล้วก็รมวคลัง ท่านก็ชี้แจงว่าคือสถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันเปลี่ยนไปนะคะ
อ๋อ เปลี่ยนไปนี่คือหมายถึง
หลักๆก็คือนโยบายภาษีศุลกากรใหม่ของสหรัฐอะค่ะ มันกระทบ คาดการณ์ จี ดี พี ไทยปีนี้ก็เลยต้องปรับลดลงมาเหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
โห หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างต่ำ ก็เลยส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็เอ่อการวางแผนใช้งบประมาณด้วย
ซึ่งการปรับลด จี ดี พี นี่เองก็เลยเป็นที่มาของการทบทวนแผนใช้เงิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทที่เคยกันไว้สำหรับ Digital Wallet หรือกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้องค่ะ ก็เลยมีการปรับแผน เอาเงินส่วนนี้ไปเน้นแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแทน
ปัญหาเชิงโครงสร้างนี่เช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น การจัดการน้ำ คมนาคม หรือว่าส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองรอง การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอะไรทำนองนั้นค่ะ
เข้าใจครับ แต่ท่านก็ย้ำว่าเป็นการชะลอนะครับ ไม่ใช่ยกเลิก
ใช่ค่ะ ท่านย้ำจุดนั้นแล้วก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าไม่มีงบประมาณ แต่เป็นการปรับแผนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่า
โอเคครับ ชัดเจนประเด็นจากฝั่งรัฐบาล แต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ก็มีเสียงท้วงติงมาก่อนหน้า เยอะพอสมควรเลยโดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงไหมครับ
จริงค่ะ มีความกังวลเรื่องนี้มาตลอด อย่างเช่นมุมมองของนักวิชาการ ผศดรดวงมณี ลาวกุล จากเศรษฐศาสตร์มท
ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ท่านก็เคยให้ความเห็นไว้ค่ะว่าเอ่อการกระตุ้นแบบเนี้ยมันอาจจะสั้นๆ ไม่ได้ส่งผลต่อการเติบโตในระยะยาวเท่าไหร่
อือหือ
ซึ่งมันก็ดูจะสอดคล้องกับข้อมูลเหมือนกันนะคะ ที่ว่าเฟสหนึ่งกับสองที่ใช้งบไปเยอะเหมือนกันนะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้านบาท หรือเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เนี่ย คาดว่าจะกระตุ้น จี ดี พี ได้จริงๆ แค่ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ งบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่กระตุ้นได้ ศูนย์ จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ตัวเลขมันก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องความคุ้มค่าเหมือนกัน
นอกเหนือจากเรื่องประสิทธิผลอีกเรื่องที่โอ้โหพูดกันหนาหูมากก็คือภาระทางการคลัง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้หนักอยู่ค่ะ เพราะว่าเอิ่มหนี้สาธารณะเราก็สูงอยู่แล้วนะคะณสิ้นเดือนกันยา หกสิบหก ก็ หกสิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
ครับ
ถ้าเดินหน้าโครงการนี้เต็มที่เนี่ย ก็มีการประเมินว่าอาจจะพุ่งไปใกล้ๆเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย
แล้วเรื่องการกู้เงินจากธกสล่ะครับ ที่ว่าจะใช้มาตรา ยี่สิบแปด อันนี้เป็นประเด็นยังไงนะ
อ๋อค่ะ การกู้จากธกส หนึ่งจุดเจ็ดสอง แสนล้านผ่านมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ย คือมันเป็นกลไกที่ทำให้หนี้ก้อนนี้อาจจะยังไม่ถูกนับเป็นหนี้สาธารณะโดยตรงทันที
ครับ
แต่ก็มีความกังวลว่ามันจะสร้างภาระผูกพันนอกงบประมาณสูงๆตามมาทีหลังได้
ครับ แล้วมันเสี่ยงอะไรอีกไหมครับ
ก็เสี่ยงกระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า crowding out effect คือรัฐบาลกู้เยอะ ดอกเบี้ยในระบบอาจจะสูงขึ้น ทำให้เอกชนกู้ยากขึ้น ต้นทุนสูงขึ้นด้วย
เหมือนที่ Moody's เขาเพิ่งปรับลดแนวโน้มความน่าเชื่อถือไทยเป็นลบ ก็อ้างเรื่องความเสี่ยงทางการคลังนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ทางด้านผู้ว่าธปท ดรเศรษฐพุทธ ท่านก็มีจุดยืนเรื่องนี้ชัดเจนมาตลอด
ค่ะ ท่านผู้ว่าธปทก็จะเน้นย้ำเสมอว่าควรทำแบบเจาะจงหรือ targeted มากกว่า
เจาะจงนี่คือเฉพาะกลุ่มไหนครับ
ก็คือกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ อย่างผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีอยู่ประมาณ สิบห้า ล้านคนนะคะ
อ๋อ เพราะท่านมองว่าภาพรวมการบริโภคยังโอเคอยู่
ใช่ค่ะ ท่านมองว่าการบริโภคภาคเอกชนโดยรวมยังขยายตัวได้ดี คาดว่าจะโตได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ปีนี้ เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องกระตุ้นแบบหว่านทุกคนเหมือนกันหมด
พอมีข้อกังวลเยอะแบบนี้ ก็เลยเริ่มมีข้อเสนอทางเลือกเข้ามา ว่าเอางบไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
มีค่ะ อย่างทางฝ่ายค้านคุณสิริกัญญาตันสกุล ก็เสนอไอเดียมาเหมือนกัน
เขาเสนอว่ายังไงบ้างครับ
คุณสิริกัญญาเสนอให้ใช้งบกลางปี หกสิบแปด ที่ยังเหลืออยู่ประมาณ หกจุดหก หมื่นล้านบาท แล้วก็ไประดมเงินสะสมของอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เขามีอยู่เยอะเหมือนกันนะ ประมาณ สามแสนล้าน
ครับ แล้วเอามาทำอะไรต่อ
ก็อาจจะจูงใจให้อปทเอามาใช้สัก หนึ่งในสาม ผ่านโมเดลแบบรัฐกับท้องถิ่นลงขันกันคนละครึ่ง ทำโครงการเล็กๆที่จำเป็นในพื้นที่ไปเลย
ก็น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้เร็วกว่าแบบนั้นไหมครับ
ค่ะ คุณสิริกัญญาเขามองแบบนั้น แล้วก็เสนอให้ไปทบทวนงบปี หกสิบเก้า ด้วย ตัดงบที่ไม่จำเป็นออกไป
ส่วนผศดรดวงมณีท่านก็มีข้อเสนอเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ท่านก็เสนอคล้ายๆกันคือเน้นโครงการที่มันยกระดับศักยภาพประเทศในระยะยาว หรืออีกทางเลือกคือเอาไปชดเชยรายได้ภาษีที่ดินที่อปทเขาเสียไป
อ๋อ ให้ท้องถิ่นมีเงินไปพัฒนาพื้นที่ตัวเองได้มากขึ้น
ประมาณนั้นค่ะ ก็เป็นข้อเสนอเรื่องการจัดลำดับความสำคัญการใช้จ่ายภาครัฐที่น่าสนใจนะคะ
ครับ แล้วฟากประชาชนล่ะครับ เสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้าง มีผลสำรวจออกมาเหมือนกัน
มีค่ะ นิด้าโพลเคยสำรวจไว้เมื่อเดือนตุลาคม หกสิบเจ็ด ตอนนั้นเป็นเรื่องเฟสสองนะคะ พบว่าถ้าสมมติว่ายกเลิกโครงการไปเลยเนี่ย คนส่วนใหญ่จะโกรธมากเลย สี่สิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์
โกรธมากเลยล่ะครับ
ค่ะ แต่ว่านะ ถ้าลดจำนวนเงินเหลือ ห้าพัน บาท หรือว่าแบ่งจ่ายเป็นงวดๆเนี่ย ส่วนใหญ่กลับบอกว่าไม่โกรธเลย
อ้าว จริงเหรอครับ ต่างกันเยอะนะ
ใช่ค่ะ ไม่โกรธเลยนี่ สี่สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์กับ หกสิบจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ตามลำดับเลยนะคะ ส่วนความรู้สึกต่อการประกาศชะลอครั้งล่าสุดเนี่ย จากรายงานข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี ก็มีทั้งคนที่ผิดหวัง เพราะรออยู่ กับคนที่เข้าใจแล้วก็เห็นด้วยว่าเออเอาเงินไปแก้ปัญหาอื่นก่อนดีกว่า
ครับผม สรุปแล้วการตัดสินใจชะลอดิจิทัลวอลเล็ตครั้งนี้ ก็เหมือนเป็นการปรับหางเสือครั้งสำคัญของนโยบายเศรษฐกิจเลยนะครับ
ค่ะ จากเดิมที่ดูเหมือนจะเน้นกระตุ้นเร็วๆ วงกว้างๆ ก็หันมาให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างมากขึ้น
ซึ่งก็เกิดขึ้นท่ามกลางความท้าทายเยอะแยะเลย ทั้งเศรษฐกิจโลก ข้อจำกัดการคลัง แล้วก็มุมมองที่หลากหลายมาก
ใช่ค่ะ ประเด็นที่น่าติดตามต่อจากนี้ก็คือ แล้วรัฐบาลจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างการช่วยเหลือเฉพาะหน้า การลงทุนระยะยาว แล้วก็การรักษาวินัยการคลัง
ๆ ครับ ในยุคที่อะไรๆก็ไม่แน่นอน ทรัพยากรก็จำกัดแบบนี้ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อว่า แล้วไอ้การกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพสำหรับประเทศไทยในระยะต่อไปเนี่ย หน้าตามันควรจะเป็นยังไงกันแน่
นั่นสิครับ คงต้องติดตามและวิเคราะห์กันต่อไปยาวๆเลยครับ เรื่องนี้